เอาแล้วไงแมนยูยื่นข้อเสนอล่าแข้งใหม่รายที่ 4 ดีกรี 4 แชมป์ลีกดัง อันเฟนโดเปดุลลานักข่าวชาวอิตาลีรายงานปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวไรอันกราเวนเบิร์ตกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้ว เป็นที่เข้าใจกันว่าเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับฝีเท้าดีเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งและแบ่งเบาภาระของคาเซมิโร่และชวัย 21 ปีคือเป้าหมายของปีศาจแดงเนื่องจากเจ้าตัวเคยร่วมงานกับเอริก เทนฮากมาแล้วที่อาแจ็ก ซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอแรกให้บาเยิร์นมิวนิกพิจารณาแล้วแต่ไม่มีการระบุถึงตัวเลขค่าตัวแต่อย่างใดทั้งนี้หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถปิดดีลกราเวนเบิร์ตได้สำเร็จนักเตะอย่างดอนนีฟานเดอร์เบกหรือสกอตแม็กโทมิเน่ก็อาจจะถูกขายออกไปเพื่อให้รายรับรายจ่ายของสโมสรเป็นไปอย่างเหมาะสม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยเฟร็ดกองกลางชาวบราซิลไปให้กับเฟเนบาเชแล้ว1ราย นอกจากนี้รายงานยังเสริมอีกว่ามีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะคว้าโซฟียานอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่าด้วยอีกรายหากขายนักเตะส่วนเกินได้สำเร็จผลงานคว้าแชมป์ของกราเวนเบิร์ตกับอาแจ็คแชมป์ลีกสูงสุดเนเธอร์แลนด์3สมัยกับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนี1สมัย